เนื้อแท้ที่ไม่อันตรธานพิสุจทั้งหลายพวกพิสุุบริษัทในกรณีนี้สุตันตะเหล่าใดที่กวีแต่งขึ้นใหม่เป็นคำ้อยกองประเภทกาบกอนมีอักษรสละสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำเก่าของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจะไม่ฟังด้วยดีไม่เงียหูฟังไม่ตั้งติดฟังเพื่อจะรู้ทั่วถึงและจะไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนส่วนสุตันตะเหล่าใดที่เป็นคําของตถาคตเป็นข้อความลึกมีมีความหมายซึ้ง เป็นชันโลกุตละว่าเฉพาะเรื่องสุญญาตาเมื่อมีผู้นำสุตันตะเหล่านั้นมาเก่าวอยู่เธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี้ยหูฟังย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนจึงพางกันเล่าเรียนไต่ถาม ทวนถามแกกันและกันอยู่ว่าข้อนี้เป็นอย่างไรมีความหมายกี่ในดังนี้ด้วยการทำดังนี้เธอย่อมเปิดธรรมที่ถูกปิดไว้ได้ธรรมที่ยังไม่ปรากฏเธอก็จะทำให้ปรากฏได้ความสงสัยในธรรมหลายประการที่น่าสงสัยเธอก็บรรเทาลงได้พิสูจน์ทั้งหลาย พิสูจบริษัทเหล่านี้เราเรียกว่าบริษัทที่มีการรู้ร่วงไปได้ด้วยการสอบถามแก่กันและกันเอาเองหาใช่ด้วยการชี้แจงโดยกระจังของบุคคลภายนอกเหล่าอื่นไม่จัดเป็นบริษัทที่เลิแหแล